ครับผมสวัสดีครับชิเทอร์โบขอนแก่นครับวันนี้ก็ติดเสร็จอีกชุดครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอช พี ตัวล่าสุดเนี่ยครับ ก็ลูกค้าขอเป็นงานตะเข็บครับ งานเราโฟกัสได้เลยครับตะเข็บเชื่อมเนียนๆทุกจุดครับ โฟกัสได้เลยครับ ไม่มีลักไก่ครับ ท่ออัดอากาศบานให้ท่อไหลกลับหน้าเป็นไหลกลับ จัดการให้เรียบร้อยครับท่อสแตนเลสไอเสียจะเป็นสแตนเลสนะครับงานเรา ไอเสียจะเป็นสแตนเลสหนาครับ รอยเชื่อมเติมลวดให้เนียนๆครับ เติมลวดให้สวยๆครับรอยเชื่อมหน้าแปลน หนาๆครับหน้าแปลนสิบมิลหนาๆครับตัดแท่นนะครับ ไม่ได้ตัดมืออย่างเดียวนะตัดแท่นครับ รูน้ำเจาะให้เหมือนเดิมครับไม่ต้องกลัวว่า จอดตากฝนคนไม่อยู่น้ำจะเข้าเครื่องไม่ต้องกลัวครับ ตกแรงแค่ไหนก็ไหลทิ้งหมดแล้วครับ เทอร์โบเป็นโข่งซิ่งครับผมโข่งเป็นโข่งของแบรนด์ของเราเองนะครับ พี ซี เค ครับผมแบรนด์ของเราเองเลย ฮะแบรนด์ พี ซี เค ครับผม ก็เป็นตัวของเราเองเลย เทอร์โบเป็นโข่งซิ่งหน้าแปลนไหลกลับไม่ยุ่งกับไม้วัดครับไม้วัดคงเหลือคงเดิมครับผม เลนนั้นหนาเกือบสามมิลครับไม่ติดไม่ค้ำไม่ชนครับผม ใส่ลงตัวได้เลย ฝาข้างใส่ได้เลยครับอันนี้ลูกค้าเปิดฝาข้างครับ ลูกค้าโชว์ฝาข้างครับ ล้างได้สะอาดว่างั้นครับแล้วก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ครับผมก็ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยครับ อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยครับตัวนี้เป็นโข่งซิ่งบูทก็อยู่ สิบถึงสิบห้า ปอนด์ครับผม วีดหวานๆครับปูยาวๆเสียงเสียงปู้เสียงใหญ่ๆครับจะไม่ได้เป็นปิ้วๆ อ่ะเสียงปู้ก็ประมาณนี้ครับผม นะ จูนน้ำมันไว้ให้ลูกค้ารอบครึ่งครับ ก็ ปรับมากน้อยอันนี้ ปรับใส่หน้างานได้เลยครับไม่มีตายตัวครับผม ไม่มีไม่มีสูตรลงตัวครับไม่ว่าจะคันไหน ไม่มีว่า คันนี้ปรับรอบครึ่งคันนี้ปรับ สองรอบแล้วใช้งานได้ไม่มีครับลุยกันหน้างานอย่างเดียวครับ เอาให้ลงตัวให้เหมาะสมลุยกันหน้างานครับ ท่อยาง บานให้ทุกตัวครับผม ท่ออากาศลงตัวเป๊ะๆครับนะเวลาเราติดตั้งเราก็จัดทรงให้เขานิดนึงครับผม อ่าไม่ใช่ว่าจับได้ตรงไหนก็เข้าเลย อ่า จัดทรงให้เขานิดนึงครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม อ่า คร่าวๆก็อยู่ประมาณนี้ครับสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับช่างชิดเทอร์โบขอนแก่น ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ช่างชิดเทอร์โบขอนแก่นพิชิตคลินิกยนต์ ช่างชิดเปื่อยน้อยครับ